ถ้าสมมุติว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่ใช่เป็นลูกคุณทักษิณเนี่ยคนในพรรคเพื่อไทยจะเลือกไหม
ก็ไม่เลือกอยู่แล้วอาจารย์มันชัดอยู่แล้ว
ตรงไหมเปล่า
อันนี้อันนี้ตรงๆมันก็ต้องตรงฮะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่อ่ะคือไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีอีกหลายคน
ถูกต้อง
ก็ต้องยอมรับว่าบารมีหรือนามสกุลชินวัตรเนี่ยแล้วคุณอุ๊งอิ๊งบทบาทที่ในช่วยในการหาเสียงเนี่ยถึงเธอจะตอนนั้นจะท้องจะอะไรก็ไปช่วยหาเสียงนะก็ต้องให้เครดิตพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะมาเป็นคนอื่นเป็นหัวหน้าพรรคได้ก็คือคุณทักษิณตั้ง วันนี้คุณทักษิณจะบอกว่าให้ลูกสาวตัวเองเป็นผมก็เชื่อว่าอาจจะเป็นที่ยอมรับมากกว่า คนอื่นด้วยซ้ำ
ในพรรคการเมืองเนี่ยคนมันจะอัดหรือไม่เนี่ยมันต้องดูว่าพรรคในนั้นเป็นประชาธิปไตยไหม ถ้าใช้ให้คุณอุ๊งอิ๊งเป็นเนี่ยและพ่อควบคุมอยู่และผลสุดท้ายมันเป็นการรวมศูนย์อยู่ตระกูลชินวัตรเนี่ยผลสุดท้ายสสในพรรคเนี่ยผมว่าความไม่พอใจจะมีนะแต่เพียงว่าจะพูดหรือไม่
ผมก็เชื่อว่าการที่คุณอุ๊งอิ๊งขึ้นมาเนี่ย จะต้องมี กลุ่มที่แตกออกมาละ กลุ่มที่มีความรู้สึกว่าไม่ใช่ แต่ก็อาจจะมีอีกหลายกลุ่มพูดง่ายว่ายังมีส่วนใหญ่อะ ที่คิดว่าใต้ใต้ร่มธงเนี้ย ฉันจะลงสมัครรับเลือกตั้งและยังได้มีโอกาสเป็นสสมากกว่าไปอยู่ที่อื่น อันนี้มันคือหัวใจสำคัญของคนที่เป็น เคยเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปัจจุบัน
เขาต้องดูว่าอยู่ตรงไหนใครเป็นผู้นำของเขามีโอกาสจะทำให้เขาได้รับเลือก
เขาดูว่าอยู่ตรงไหน ใครเป็นผู้ใครแล้วก็ไอ้ชุดนโยบายที่ออกมาเนี่ยรัฐบาลเนี่ย มันจะทำให้เขาได้รับการเลือกตั้งในข่าวในภายภาคหน้า วันนี้ทุกคนก็พูดว่าหมื่นบาทแน่นอนประชาชนก็บอกว่าอยากได้หมื่นบาทอยากได้หมื่นบาท แต่พอมันมีการตั้งคำถามปุ๊บมีเงื่อนไขขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสสเองก็ก็คิดใช่ไหมฮะ คุณแพนแพทองธารคุณอุ๊งอิ๊งเข้ามาเนี่ยจะให้ความมั่นใจกับ คนเหล่านั้นได้มากน้อยแค่ไหนว่าตัวเธอจะเป็นผู้นำที่เข้าไปสู่การเลือกตั้งครั้งหน้าและทำให้เขาเป็นสสได้
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ